สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เพื่อนเอนโดเสือดังประกมข่าวหงแดงเปิดศึกปืนล่าตัวมาเอดะเสริมแนวรุก ที บี อาร์ ฟุตบอลนะครับสื่อกีฬาชั้นนำรายงานมาว่าลิเวอร์พูลเตรียมเปิดศึกนอกสนามกับอาร์เซนอลเพื่อแย่งคว้าตัว ไดเซนมาเอดะกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นของกลาสโกเชลติกสโมสรดังแห่งศึกสกอตติชพรีเมียร์ลีกไปล่าตะข่ายในช่วงซัมเมอร์นี้ ในฤดูกาลนี้นะครับดาวยิงในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเชลติกภายใต้การนำทัพของกุนซือแบรนแดน โรเจอร์ด้วยการยิงไปถึง สามสิบสาม ประตูและแอสซิสต์ไปถึง สิบเอ็ด ลูกจากทั้งหมด สี่สิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการแข่งขันพร้อมกับได้รับการยกย่องจากสื่อและแฟนบอลในแดนวิสกี้ว่าสัตว์ประหลาดจอมแกร่งและเครื่องจักรถล่มประตู รายงานระบุว่ามิเกลอาร์เตต้าเทรนเนอร์อาร์เซนอลกำลังมองหาผู้เล่นสารพัดประโยชน์ในแนวรุกที่จะเข้ามาแบ่งเบาภาระของกาเบรียลมาร์ตินเนลลี่และบูกาโยซากาที่กรำศึกหนักมาโดยตลอดซึ่งมาเอดะที่สามารถเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนั้นก็เป็นเป้าหมายหลักที่ต้องการเซ็นสัญญาด้วย ขณะเดียวกันอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลก็ต้องการผู้เล่นริมเส้นและกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาเป็นกำลังเสริมในกรณีที่หลุยส์ดิอาร์ต ดิโกโชตา ดาวินนูเยสและเฟเดริโกเคียซ่าย้ายออกไปโดยไมดาก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่กำลังพิจารณาอย่างจริงจังอย่างไรก็ตามนะครับการที่ลิเวอร์พูลมีวาตารุเอนโดกองกลางกัปตันทีมชาติญี่ปุ่นอยู่ภายในทีมนั้นก็น่าติดตามว่าเขาจะมีบทบาทในการโน้มน้าวใจเพื่อนร่วมชาติอย่างมาเอดะให้ย้ายไปโชว์ฝีเท้าในถิ่นแอนฟิลด์ในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่นอกจากนี้รายงานยังอ้างด้วยว่าหัวหอกเลือดซามูไรจะไม่ปฏิเสธข้อเสนอในการย้ายมาเล่นกับทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลหรืออาร์เซนอลอย่างแน่นอนเนื่องจากมาเอดะต้องการมาเติมเต็มความฝันของตัวเองด้วยการคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ไปครอบครองให้ได้ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับถ้าหากมาเอดะย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลนะครับเพราะเรามีสถิติที่ดีกับนักเตะชาวญี่ปุ่นนะครับถ้ามีนักเตะชาวญี่ปุ่นอยู่ในทีมเราสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับสถิติเก่านะครับบ่งชี้อย่างเช่นทาคุมิมินามิโนะเราคว้าแชมป์ในยุคเจอร์เก้นคล็อปวัตรุเอนโดนะครับเราคว้าแชมป์ในยุคของสล็อตนะครับซึ่งเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับถ้าหากได้ไมดะมาจริงๆนะครับก็ถือว่าจะทำการตลาดทางด้านของเอเชียได้ด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะนักเตะชาวญี่ปุ่นนั้นเป็นอะไรที่คุ้มค่านะฮะแสดงให้เห็นมาโดยตลอดนะครับว่าค่าตัวถูกและก็คุ้มค่าในการย้ายเข้ามาเพื่อสร้างผลประโยชน์ให้กับลิเวอร์พูลอย่างมหาศาลนะครับ ตามรอยซาร่าฟันไดโรโบประกาศชัดนะครับพร้อมขยายสัญญาฉบับใหม่กับหงแดง ข่าวดีแฟนหงแอนดี้โรเบอร์สันนะครับแบ็กซ้ายจอมฟิตของลิเวอร์พูลยืนยันว่ายินดีที่จะเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปหลังจากสัญญาฉบับปัจจุบันจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก พร้อมมั่นใจนะครับว่าตนเองยังมีศักยภาพเพียงพอที่จะอยู่กับทีมชุดปัจจุบันต่อไป ดาวเตะในวัย สามสิบเอ็ด ปีนะครับยังมีระยะเวลาสัญญาเหลือกับลิเวอร์พูลอีก สิบสอง เดือน และถึงแม้ว่าฤดูกาลนี้จะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่เจ้าตัวก็ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปมากถึง สามสิบ เกม และสามารถพาลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีทได้มากถึง สิบสี่ นัด พร้อมกับคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครอบครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ขณะเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลก็มีความเชื่อมโยงกับมิลอส เคอร์เกสแบ็กซ้ายดาวรุ่งของบอร์นมัธซึ่งอายุน้อยกว่าโรเบอร์สันถึง สิบ ปี แต่กัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ยืนกรานว่าเขายังมีความสามารถที่จะช่วยอาร์เนอ สล็อตนายใหญ่หงแดงได้อีกในอนาคต โรเบอร์สันกล่าวแบบติดตลกในการให้สัมภาษณ์กับเจมี่ คาร์ราเกอร์ อดีตกองหลังลิเวอร์พูลว่า ผมเหลือเวลาอีกเพียงปีเดียวเท่านั้น ผมหวังว่าพวกคุณทุกคนหรือแฟนๆจะช่วยกันสร้างกระแสเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่เหมือนที่คุณทำกับโมซาลาห์และเวอร์จิล ฟานไดค์ได้ไหม บางทีคุณนะเจมี่อาจหยุดพูดข่าวเชื่อมโยงระหว่างสโมสรกับแบ็กซ้ายคนอื่นด้วยก็ดีนะ ผมมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมา แปด ปีแล้ว และผมยังเหลือเวลาอีกแค่ปีเดียว ถึงแม้ผมจะไม่เด็กเหมือนเมื่อก่อน แต่ผมรักสโมสรแห่งนี้มาก และมีความทรงจำดีๆมากมายที่นี่ มาดูกันว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร ผมยังเชื่อว่าผมสามารถทำผลงานได้ดี และผมก็ทำได้ดีจริงๆ ผมคิดว่าผลงานของผมในฤดูกาลนี้ยังดีอยู่ ผมยังคงทำได้ในระดับสูงสุด และถ้าผมทำได้ดี ที่นี่คือที่ที่ผมควรอยู่ ผมมองว่าผมจะอยู่ที่นี่ต่อไปอีกหลายปี การคว้าแชมป์ลีกสมัยที่สองในรอบ ห้า ปีของลิเวอร์พูลถือเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่งสำหรับสล็อตในปีแรกที่เขาเข้ามารับงานในแอนฟิลด์และโรเบอร์สันมีความหวังว่าทิศทางของสโมสรจะทำให้พวกเขาพร้อมที่จะครองความยิ่งใหญ่ในอีกหลายปีข้างหน้า อดีตกองหลังฮัลล์ซิตี้กล่าวเสริมว่านั่นคือสิ่งที่เราหวังไว้ ตอนนี้มันแข่งขันกันดุเดือดมากในแง่ของทีมลุ้นแชมป์และทีมของเราภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้นคล็อปก็เคยทำได้อย่างเหลือเชื่อ หากคุณพิจารณาถึงแต้มที่เราสะสมมาและพลาดแชมป์ลีกไปสองครั้ง รวมถึงแชมป์ที่เราคว้ามาได้ในปี สองพันยี่สิบ และสิ่งอื่นๆ มันเป็นสิ่งที่เราทุกคนภาคภูมิใจกับผลงานที่ทำได้ แต่เราก็เชื่อว่าเราควรที่จะได้อะไรมากกว่านี้ คุณก็รู้ว่าปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่ฉลองแชมป์ในวิถีทางที่ไม่เหมือนใคร เรายืนชูธงที่สนาม และรู้สึกว่าแฟนบอลอยู่กับเรา แม้จริงๆแล้วพวกเขาจะไม่ได้อยู่ก็ตาม ครั้งนี้แฟนบอลจะเต็มสนามพร้อมกับขบวนพาเหรดที่เราสมควรได้รับ และผมคิดว่าแรงผลักดันนี้จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้า ประสบการณ์ของนักเตะเป็นกุญแจสำคัญ และผมคิดว่าเราทุกคนมุ่งไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อถูกถามว่าเขารู้สึกว่าลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าแชมป์ลีกอังกฤษตั้งแต่เมื่อไหร่ โรเบอร์สันตอบว่าเมื่อมองย้อนกลับไปที่เกมเยือนกับเบรนท์ฟอร์ด เพราะในพรีเมียร์ลีกคุณมักจะเผชิญกับสถานการณ์ที่อาจกลับตาลปัตรผมคิดว่าเราเปลี่ยนตัวสำรองสองคนที่สำคัญในช่วงนาทีที่ หกสิบ ซึ่งเป็นตอนที่ผมกับดาร์วิน นูเญซลงสนาม ผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้รับเครดิตเท่าๆกับดาร์วินหรือเปล่า แต่ก็นะ ดูสิ เกมนั้นเราเล่นได้ไม่ดี ผลการแข่งขันเกือบจบลงด้วยการเสมอ ศูนย์ศูนย์ เราต้องการใครสักคนที่จะพลิกเกมจากมานั่งสำรอง ดาวินอาจอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับฮาวิเอเลีย พวกเขาไม่ได้ลงเล่นบ่อยเท่าที่ต้องการ แต่ผลกระทบที่พวกเขาแสดงให้เห็นในแต่ละครั้งยอดเยี่ยมมาก เมื่อออกจากสนามมันรู้สึกเหมือนเป็นเกมที่ยาก แต่เราชนะ สองศูนย์ ในตอนนั้นคือเวลาที่จะเชื่อว่าเราทำได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของช่วงเวลาที่ดีของเรา เจมี่ กาลเกอร์หวังบรรยากาศฉลองแชมป์ทำเทรนต์เปลี่ยนใจอยู่หงแดงต่อ เจมี่ กาลเกอร์นะครับอดีตกองหลังลิเวอร์พูลหวังว่าบรรยากาศฉลองแชมป์ที่สนามแอนฟิลด์ในเกมที่เอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่งเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา จะสามารถโน้มน้าวใจให้เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวารองกัปตันทีมตัดสินใจขยายสัญญาฉบับใหม่กับพลพรรคหงแดงต่อไปอเล็กซานเดอร์โนนะครับกำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลในเดือนหน้า และเตรียมที่จะย้ายไปสวมเสื้อเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัว แต่เจมี่ กาลเกอร์ก็หวังว่าการฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกร่วมกับพลพรรคเดอะค็อปจะทำให้ดาวเตะในวัย ยี่สิบหก ปีเปลี่ยนใจ กาลเกอร์กล่าวว่ามันดูจะเป็นไปไม่ได้ แต่ผมก็หวังว่าจะเป็นไปได้ เพราะผมแน่ใจว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ก็หวังเช่นกัน เขาเป็นนักเตะที่ไม่เหมือนใคร นั่นคือเหตุผลที่เรอัลมาดริดต้องการเซ็นสัญญากับเขา และนั่นคือเหตุผลที่เขาเป็นส่วนหนึ่งของหนึ่งในยุคที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูล เราทุกคนอยากให้เป็นแบบนั้นต่อไป แต่ในตอนนี้มันดูไม่ค่อยดีนัก แต่เมื่อคุณมองดูฉากต่างๆ ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เทรนต์มีส่วนร่วมในเรื่องนั้น ในฐานะผู้เล่นท้องถิ่น ความชื่นชมที่แฟนบอลและเดอะค็อปมีต่อเขา คุณกำลังดูสิ่งนั้นโดยหวังว่าสิ่งนั้นอาจโน้มน้าวให้เขาเซ็นชื่อลงบนกระดาษ ทุกอย่างจะถูกเปิดเผยในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ขณะเดียวกัน คาร์ราเกอร์ก็ยอมรับว่าตื่นเต้นกับอนาคตของทีมในมืออาร์เนอร์สล็อตซีซั่นหน้า โดยระบุว่าผมคิดว่าตอนนี้สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือผู้จัดการทีมคนนี้จะทำอะไรกับทีมของเขาเอง เพราะว่าทีมนี้ยังคงเป็นทีมของเจอร์เก้นคล็อปจริงๆ เห็นได้ชัดว่าอาร์เนอร์เพิ่งเข้ามาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ผมยังคิดว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง และใส่เอกลักษณ์ของตัวเองลงไป ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ นั่นทำให้ผมตื่นเต้นมากสำหรับปีต่อๆไปแมนยูสเปอร์เตรียมสร้างประวัติศาสตร์รอบชิงยุโรป ซึ่งตอกย้ำความแข็งแกร่งของศึกพรีเมียร์ลีก สยบเสียงปรามาสแชมป์ลิเวอร์พูล ขณะที่ลิเวอร์พูลเพิ่งจะฉลองการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ ได้สำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ สโมสรจากลีกเดียวกันที่จบอันดับต่ำกว่าพวกเขาหลายช่วงตัวอย่าง แมนยูและสเปอร์กำลังเดินหน้าสร้างผลงานที่น่าประทับใจในเวทีฟุตบอลยุโรป ซึ่งไม่เพียงแต่ตอกย้ำถึงความแข็งแกร่งเชิงลึกของลีกสูงสุดอังกฤษ แต่ยังเป็นหลักฐานสำคัญที่สยบเสียงวิจารณ์ที่พยายามลดทอนความสำเร็จของหงส์แดงในฤดูกาลนี้ แม้หงแดงจะไปไม่ถึงดวงดาวในถ้วยยุโรปในฤดูกาลนี้โดยจบเส้นทางเพียงแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการแพ้จุดโทษปารีสแซงต์แชร์แมงแต่โฟกัสหลักของพวกเขาก็อยู่ที่การคว้าแชมป์ลีกมาครอบครองซึ่งแฟนบอลกำลังมีความสุขและตั้งตารอวันชูถ้วยอย่างใจจดใจจ่ออย่างไรก็ตามหลังการคว้าแชมป์มีหลายฝ่ายพยายามแสดงความคิดเห็นในเชิงลดทอนความสำเร็จของลิเวอร์พูลและอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมคนใหม่โดยอ้างปัจจัยต่างๆทั้งเรื่องโชคดีที่ผู้เล่นบาดเจ็บน้อยแม้จะมีรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บยาวหลายคนตลอดฤดูกาลก็ตามหรือการที่พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้อ่อนแอกว่าปีก่อนๆซึ่งสล็อตก็ได้ออกมายืนยันอย่างนุ่มนวลแต่หนักแน่นก่อนเกมสุดท้ายที่การันตีแชมป์กับสเปอร์ว่าทุกคนมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นแต่ในความคิดเห็นของผมนี่คือลีกที่ยากมากไม่มีเกมไหนง่ายเลย แต่ว่าหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดที่หักล้างข้อกล่าวอ้างเรื่องพรีเมียร์ลีกอ่อนแอกลับมาจากผลงานอันน่าทึ่งของบรรดาสโมสรจากอังกฤษในทั่วยุโรปซึ่งแสดงเห็นว่าลีกสูงสุดแดนผู้ดีนั้นแข็งแกร่งในเชิงลึกเพียงใด ไฮไลท์สำคัญคือแมนยูทีมที่รั้งอันดับที่ สิบสี่ ในพรีเมียร์ลีกซึ่งตามหลังลิเวอร์พูลถึง สี่สิบสาม คะแนนกลับโชว์ฟอร์มสุดยอดในศึกยูฟ่ายูโรปาลีกโดยเพิ่งบุกไปถล่มแอตเลติกบิลเบาทีมอันดับที่สี่ของลาลิกาสเปนขาดลอย สามประตูต่อศูนย์ในรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่พวกเขามีโอกาสสูงมากที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ไม่เพียงแค่นั้นท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมที่จบอันดับที่ สิบหก ในลีกโดยแพ้ถึง สิบเก้า นัดในฤดูกาลนี้ก็กำลังจ่อเข้าชิงยูโรปาลีกเช่นกันหลังเอาชนะโบเดอกริมจากนอร์เวย์มาได้ สามหนึ่ง ในรอบรองชนะเลิศนัดแรก จากผลงานของแมนยูและสเปอร์มีความเป็นไปได้สูงที่เราจะได้เห็นรอบชิงชนะเลิศยูโรปาลีกที่เป็นศึกสายเลือดอังกฤษระหว่างสองทีมที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มหัวตารางพรีเมียร์ลีก ด้านอาร์เซนอลแม้จะจบอันดับที่สองในลีกซึ่งตามหลังลิเวอร์พูลสิบห้าแต้มพวกเขาก็แสดงเห็นถึงความแข็งแกร่งระดับท็อปของยุโรปด้วยการเขี่ยเรอัลมาดริดแชมป์ยุโรปและแชมป์ลาลิกาสเปนตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยสกอร์รวม ห้าหนึ่ง ในรอบก่อนรองชนะเลิศก่อนที่จะเข้าไปลุ้นในรอบรองชนะเลิศกับเปแอสเช รวมถึงเชลซีทีมอันดับที่ห้าในลีกซึ่งตามหลังแชมป์อย่างลิเวอร์พูลยี่สิบสองคะแนนก็ไม่ได้มีปัญหาในการเดินทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกหลังบุกไปถล่มยอร์กาเดนทีมจากสวีเดน สี่หนึ่ง ในรอบรองชนะเลิศนัดแรก ผลงานอันน่าทึ่งของสโมสรจากพรีเมียร์ลีกในทุกรายการของยุโรปทั้งทีมจากหัวตารางและทีมจากกลางตารางท้ายตารางได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าลีกสูงสุดอังกฤษในฤดูกาลนี้นั้นไม่ได้อ่อนแออย่างที่บางฝ่ายกล่าวอ้างแต่อย่างใดแต่นั่นยิ่งตอกย้ำว่าความสำเร็จของลิเวอร์พูลในการคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ ยี่สิบ มาครอบครองนั้นเป็นผลงานมาจากความยอดเยี่ยมของทีมอย่างแท้จริงและคู่ควรแก่การยอมรับอย่างแท้จริง โซโบสไลตั้งเป้าชิวแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับลิเวอร์พูลในซีซั่นหน้าลั่นอยากฉลองแชมป์ในฮังการี โดนใจแฟนหง โดมินิกโซบอสไลนะครับกองกลางพ่อรูปหล่อของลิเวอร์พูลประกาศเป้าหมายฤดูกาลหน้าหวังพาหงแดงคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่สนามบุสกัสอารีนาบ้านเกิดในกรุงบูดาเปสต์หลังเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์เป็นแข้งฮังการีคนแรกที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีก โซบอสไลนะครับย้ายจากอาบาเลซิสมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลเป็นซีซั่นที่สองและได้แชมป์รายการแรกกับหงแดงโดยเขาสร้างชื่อเป็นนักเตะสัญชาติฮังการีคนแรกที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกด้วย กระทั่งล่าสุดนะครับดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีเผยถึงเป้าหมายในซีซั่นหน้าออกมาแล้วว่ากระหายพาเรสเมชีนชิวโทฟี่หูใหญ่เนื่องจากนัดชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นที่สนามบุสกัสอารีนาในบ้านเกิดของเขา มีนักเตะไม่กี่รายที่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกตอนนี้ผมมอบความสำเร็จนี้ให้กับชาวฮังการีได้แล้วสตาร์ชาวแมกยาเอ่ยกับรายการทีวีในบ้านเกิดฮังการีเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมก่อนเสริมถึงเป้าหมายซีซั่นหน้าว่าอยากได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนสตีเวนจูราร์ดอดีตกองกลางของเรดเมชีนที่ประสบความสำเร็จในปี สองพันห้า เขาเป็นตำนานของสโมสรผมคิดว่าเขามอบสิ่งต่างๆให้ทีมมากมายซึ่งเขาสมควรถูกจดจำในฐานะตำนานแม้เขาจะไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็ตามแต่เขาได้แชมป์ที่ผมยังไม่เคยได้ตอนนี้มันเป็นเป้าหมายต่อไปของผม เอเลียตวันโดนโละจากลิเวอร์พูลเปิดใจอยากอยู่หงต่อจน retire วันโดนโละฮาวิเลียนครับมิดฟิลด์ในวัย ยี่สิบสอง ปีเปิดใจผ่านสื่อท้องถิ่นยอมรับว่ากลัวโดนลิเวอร์พูลขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้หลังไม่มีโอกาสได้ลงเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกแม้แต่นัดเดียวพร้อมอ้อนขอโอกาสอยู่กับทีมไปจนจบอาชีพเอเลียตนะครับกองกลางร่างเล็กในวัย ยี่สิบสอง ปีตกเป็นหนึ่งในดาวเตะทีมหงแดงที่ถูกสื่อระบุว่ามีโอกาสถูกอาร์เนอร์สล็อตลอยแพหลังจบซีซั่นนี้เนื่องจากผู้จัดการทีมชาวดัตช์เลือกใช้บริการเขาเพียงน้อยนิดดังนั้นจะเห็นได้ว่าแผงกองกลางของทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกมีความลงตัวดีอยู่แล้ว นับตั้งแต่เปิดซีซั่นเอเลียตไม่เคยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นัดเดียวโดยเจ้าตัวลุกจากม้านั่งสำรองข้างสนามมาเล่นได้แค่ สิบสี่ เกมเท่านั้นและถูกกูรูหลายคนกระตุ้นให้ย้ายทีมเนื่องจากเขามีฝีเท้าที่ดีพอที่จะลงเล่นอย่างสม่ำเสมอกับสโมสรอื่นกระนั้นก็ดีเอเลียตปฏิเสธข่าวลือมาตลอดว่าหวังอำลาถิ่นแอนฟิลด์กระทั่งล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมเขายอมรับแล้วนะครับว่าอนาคตของเขาล่อแหลมแม้ยังหวังอยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้าไปจนจบอาชีพพ่อค้าแข้ง ผมหวังว่าผมจะได้อยู่ที่นี่ต่อมันเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการมีแฟนบอลอยู่รอบข้างเราในตอนนี้ผมไม่คิดว่าจะมีที่ไหนดีกว่าที่นี่ต่อการได้เล่นอดีตดาวเตะทีมฟูลแลมเผยกับลิเวอร์พูลเอโค นักเตะย้ายเข้าย้ายออกและสักวันคุณก็ต้องสู้และผมคิดว่ามันเกิดขึ้นกับผมดังนั้นผมหวังว่าผมจะได้อยู่ที่นี่ไปจนแขวนรองเท้าผมหวังว่าจะได้อยู่ต่อในซีซั่นหน้านี่คือทีมของผมผมทุ่มเทกับพวกเขาแต่ผมจำเป็นจะต้องคิดถึงสิ่งที่ดีที่สุดในอาชีพเช่นกันแม้ว่าผมจะอยากอยู่ที่นี่คุณไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้างหน้าหากผมเลือกได้ผมจะอยู่ที่นี่ไปจนจบอาชีพแต่ทั้งหมดขึ้นอยู่กับผู้จัดการทีมและผู้คนข้างบนอย่างที่ผมบอกคุณไม่มีทางรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เท่าที่ผมรู้ผมต้องการอยู่ที่นี่นี่คือสโมสรที่ผมต้องการอยู่ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สองพฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ